เนี่ยเหมือนของมันกล่องที่ตามากใส่อยู่อ่ะ
อยู่กับ
ถ้าโดนพวก เอ็ม เก้าเก้าห้า ที่มันเป็นแต่งยาวอ่ะประมาณสองสามเมตรก็แตกแล้วอ่ะ
แต่เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ใส่เกราะนี้นะเมื่อกี้นี้ผมใส่เกราะเก้าหมื่นเลยนะ
เมตรอ่ะ ถ้าแต่งยาวนะ พี เก้าสิบ นี่ทรมานจัดเลยแม่ง <laughs> ต้องเข้าไปเล่นข้างในอย่างเดียวอ่ะ
มีคนมีคน
ตอนมาไลฟ์ stream ของเรา
What the fuck มีคนตามอสมีคน
มันไปไหนแล้วตามาก
มีคนอยู่ข้างหน้ารถ
หน้ารถหน้าแกเนี่ยนะ
เออ วิ่งขึ้นบันไดละ
แล้วฉันจะช่วยไอ้ยาถ้าผมเม็ดปัวมันตายแล้วเนี่ยตามาก เดี๋ยวผมวิ่งไป
เฮ้ยมันโดนใครยิงวะ
อ้าวตายเหรอ
ไม่ไม่ตาย
นี่มันไอ้ยาอือโอ้กำลังไป
ตามอสมันโดนใครยิงหรือเปล่าวะ
ฝั่งนี้เปล่า
ไม่รู้มันเอื้อไปอะ
ปึ๊กไปฝึกหนาว
ไปไหนวะ
ผมว่าผมยิงเข้าหัวมันเลยนะ
มันตายมันตายมันโดนฝั่งนู้นยิงมา
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงจักอะ แต่ผมมันมันปิงหรือเปล่า
รออะไรอะ
เพราะว่าผมยิงเข้าหน้ามันเลยเมื่อกี้นะ
ป้อมไหนอะ
ป้อมเนี่ย ป้อมเนี่ยมีจริงมีจริง ป้อมเขียวอะข้างหลังอะ
ป้อมไหนวะ
ป้อมเขียวข้างหลังอะ ป้อมสูงข้างหลังแกใช่ทางลงนาป้อมอะที่ปีนได้มีคนนี่ไง
ทางยาวเหรอ
กูว่าแล้วเกือบ
เราไปนัวข้างในดีกว่า
โอเคโอเค
อย่าผมไม่ทันปิดประตูไอ้บานี่
ผมมา
มาอยู่ฝั่งผมตามตามมาก
โอเค
ตายสาม
ตามอส
เหลือข้างล่างเหลือข้างล่าง
โอเค
ไอ้ยาฝั่งผมมา
แกเจ็บไหม มันมาตรงไหนข้างหลังหรอหรือตรงไหน
เจ็บอยู่ หน้าประตูแดง
โอเค
น่าน่าจะบอดน่าจะบอดน่าจะบอด
บอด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 
ผมหนีไปปั๊มยาก่อน
ไอตอนกูยิงได้ในชมตอนตอนตายนี่โถม
แต่ตอนกูยิงได้นะ พี่ก็ชมเลยพี่ตอนกูตายร่วมหัวกันอวยอ่ะไอตอนตอนยิงได้ร่วมหัวกันอวยอ่ะกูตายปั๊บมาถงกูไม่พักอ่ะ
โอเคผมมันมันอยู่เกาะอันนี้ที่ยิงผมอืมมันอยู่ห้องเซฟแรกบอทอะ
พี่นะ ห้อง safe แรกข้างบนเหรอ
ไม่
safe แรกข้างล่างเหรอ
เลยเซฟแรกข้างหน้าอืมอยู่
ไม่ไม่มันไม่ไม่มีลิฟต์แล้วน้อง
ไป
สวย
ไป
กี่ตัว
สองตัวครบแล้วอันนั้นสองตัวที่มันเข้ามาใหม่
ส่งลงคู่ใจ มันไม่มีนะคะ
อารมณ์นะ ช่วงนี้หัวปูดกันไม่พักอ่ะ
มันใช่กล่องมันเป็นกล่องเปล่านะมันไม่ใช่กล่องเปล่าไม่ได้มันต้อง ต้องอย่าแย่งฟิลเตอร์แบบนี้สิโอ้ยโอ้ย
ว้าวจอน
ดูเป็นพยานนะเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดต้องแต่งหน้าถ้าไม่
พี่ไว้ไอ้สกินพ่นสีไว้ข้างหน้า
<laughs> เหมือนเก้าอี้อ่ะ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยมันปิดประตู
ตายสอง
สวยตามอส
หน้าประตู
เจอบอท
หน้าประตูหน้าหน้ากลางตายสองแดงเถือกเลยเกาะผม
หมดยังหมดยัง
มาเก็บยา
เติมเลยครับ
ตอนไหนตอนไหน
ฉีดฉีดยาแรงอยู่
ตายหนึ่งข้างนอก
โอเคโอเค ไปแล้วกินไปแล้ว
อยู่หลังหลังอันนี้หลังไอ้กล่องระเบิดตัวหนึ่ง
มานานแล้วครับมานานแล้วครับ มาได้ชั่วโมงหนึ่ง
กล่องระเบิดกล่องระเบิด สวยตามอส
ตาย
สวยครับ
เอาทำไมนอนนอนไม่ได้
เฮ้ยมีคนมาตรงกลาง หันมองได้ปะตรงกลางอ่ะหลังรถ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แกมีแกมีระเบิดปะสักลูกอ่ะ
เดินไปเดินมาอยู่เนี่ยตรงผมเนี่ย
ไป
ตามอสตรงตามอส เดี๋ยวแป๊บนึงระเบิดระเบิด
โอ้ยเมื่อกี้มันจะตามผม
เดินมาแล้ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
อย่างนี้นะฮะ
แม่งเอ้ยกูยิงไม่ไม่ตายเฉยเลย
มากไป
โอ้ยสวยตามอส อย่าเฮ้ย
รู้กัน
เสียดายจังหวะนี้ผมซ้อนตามอสไม่ทันนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะกำระเบิดไปใส่มันก่อนแล้วก็วิ่งชาร์จอะไรเงี้ย แต่ โหลดแม็กวีเดนยังไม่ทันโหลดเลย
เกี่ยวแบบอะไรวะตายอนาถจัด
เนี่ยก่อห้าเดี๋ยว
ไม่เอาเกาะบอสมา
ก่อห้าอย่างเงี้ยก่อห้าน่ะ
อืมถ้ายา
ขวาฮะ ต้องถ่ายตั้งแต่ขวา
นี่นี่นี่หน้าผม
อ่าฮะ
โยกไอเวนนี่โยกโยกโยก โยกเป็นชาวล็อกเลย มาเจ็บจัดเลยวะหาที่ปั๊มยาแบบ
ไม่อยู่ตรงไหนอะตามอส
ไหนดีวะเนี่ย
ไม่ขยับเลย
เอาเดินนะ
มันตายไปตัวนึงแล้วนะ
โอเคตะกี้เห็นกี่ตัว
มันโดดลง
ตัวตะกี้
ตาย
นาทีนึงเพิ่งเกิด
อ่าตัวหนึ่งมีสามมีสามขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
โอเคโอเคอยู่ข้างหน้านี่แหละอยู่ข้างหน้านี่แหละ ระเบิดแป๊บนึง
ข้างล่างเราปะข้างล่างเรา
โอเค เดี๋ยวไล่ตายให้ก่อน
ดีครับสวัสดีครับ โอ้โหของป่ากันงอมเลยวะ
อีกตัวหนึ่งหายแล้วเนี่ย
ยังไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็นเราเช็คระเบิดอีกลูกนึงนะ
เอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่หนึ่งนาทีหรอทำไมบอกเองอะ
ไม่เห็นแต่บอดตาย
ใช่ไหม เข้ากลางก็เปล่า
มันชาเออเข้ากลางมาแล้วมันเข้ากลางมาแล้ว อยู่อยู่อยู่ safe ฟรีอยู่
แกหลังหลัง
safe ฟรีตามอส
save หลัง save หลัง save หลัง
ล็อกล็อกแกะแกล็อกไปตามอสเล่นปะ
ปาแล้วเบิดเข้าไปดิ
เดี๋ยวมีระเบิดอยู่แป๊บนึง สวยตายละ
ตาย
ตายใช่
เอาเลย
แต่มาเขาบอกจริงจังอยู่เนี่ย
อืม
ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ ของขวัญไม่ค่อยเห็นเลยฮะ ของผมมัน stream ในคอมแล้วมันไม่
เฮ้ยมันยิงมาอยู่อยู่ตรงนี้
ไป หกวิ
ตรงเอ่อตะเข็มอยู่ตรงนี้อยู่ตรง
หกวิหกวิหกวิ
mark
ได้ง่ายจัดแสง
ตรง mark เลย ตัว ตายปะ
อุ้ย
นั่นไง
เหี้ย
แหละ
ไหนไงท้องตึง
ใครเป็น ใครเป็นอะไรวะ
มันมันก็ไหนหรอมันก็ไหนหรอ
มีคนเป็นลมมีคนเป็นลมมีคนเป็นลม
ท้องตึงเนี่ยทะลุกำแพงเลย
มันก็ไหนหรอ
ตัวหาหมอหน่อยตัวหาหมอหน่อย
เออ
ไหนมาไหนมาไหนเหมือนเจอไหน
ใคร
มันก็ไหนหรอ
เออเหมือนมาไหน
โอเค
เหี้ย
ชื่ออะไร
ไม่รู้ว่ามันยิงทะลุเข้ามาเลยอะ
ชื่ออะไรสไนหรือเปล่าเป็นโดนสไนยิงหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
มาเดินเข้ามานะ
เข้ามา เก็บไหนตะกิมใส่เซฟยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้ใส่
มันดันมาแล้ว
ไปมันให้มันเข้ามาเล่นข้างในดีกว่าตะมาก
ผมผม ตะมากตะมอสออกแล้ว
ประมาณเลย เออรอแป๊บ
มันเนตตะมอสมันเนตตะมอส
ตะมากแก ตะมากแกเปิดเปิดข้างในดิเออ
ดูอยู่แป๊บนึงนะอีกลูกนึงอีกลูกนึง
ว้า
มันปะ
วตัวแดง
ตัวแดงเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
ผมแดงผมแดง
มันปาระเบิดไล่นี่หว่า
ปืนลูกแรงลูกแรงลูกแรง
โอ้ย มันปาระเบิดไล่
เนตมาเนตมาเนตมาเนตตอมมาเนตมาเนต
เดินไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
โอ้ ชีวิตนี้
เดิน ไหนตาย
นี่ ไปอีกนี่นี่นี่
นี่
นี่ตะมาออกตะมาออก
ออกมาแล้วออกมาแล้วมันอยู่ไหน
เอาเลย
ไป
หมดแล้ว
เอา
เอาไอ้เหี้ย
อ้าวตอนนี้ก็มี
เฮ้ยมันค้าง มันค้าง แอลอากาศอะมันจะอยู่เฉย
ตาย ตายแล้วมึง
ใช่หรอ
นี่ไง
เอา
<laughs>
บ้าปิดออปชั่นโปรอยู่
แม่ง
อ๋อ
อันนี้มันละหมาดนี่หว่า
<laughs>
สงสัยมีเชื้ออิสลาม
เนี่ยสับออกก็แม่งด้วย
สวัสดีไว้ของครับดีเจ
ธรรมะ ธรรมะแกไปดูที่มันหัวไหนปะใช่ปะ
ไม่น่าเห็น
ไม่ถอดไหนปะ
น่าจะใช่น่าจะน่าจะไหนมันถอดมันถอด
ถอดปะ
อืมมันถอดมันถอด
เออมันถอดอะ
เอาดี
ผมส่ง ผมส่งมันกลับไปหาพานล้อแล้ว
นายเอ็กเลยหรอ
ไม่รู้อะแต่แต่เห็นทีนึงก็คือ
มันยิงเข้ามายิงกูปั้งหนึ่งหงายท้องตึ้ง
มุมท้อนละ
รอบนี้ก็อิ่มๆเลยครับ เหมือนตัวนี้มันโดน report หรือเปล่าแบบระเบิดใส่เพื่อนอะไรเงี้ย มันเลยแบบค้างไปจังหวะหนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน มันก็ยืนนิ่งๆ ผมก็เลยยิงฟรีเลยหวานเลยเกมนี้
ธรรมะแกไปดูท่าตายผมดิ
ไม่ใช่การ์ดจอ
เอ้ยไม่ใช่การ์ดจอการ์ดจอ
เจ็บเจอมาแล้ว
ทำไมอ่ะเกมอะไรมาอ๋อ
ข้าง ข้างหน้า
อารีนาเลย
แต่มารอมันทิ้งจุดเกิดไปเด้อ
อืมรออยู่เนี่ย
สลิงสวัสดีครับ
สิบวิมันตัวเดียวแน่เลยอ่ะถ้ามันไม่เข้าอ่ะ
ทำไมวะบัฟสตรีมบัฟหรอ
มันจะเข้าแล้วตามอส
สโมกแล้วสโมกแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยล้ม สวย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งตัวเจ็บมากตัวเจ็บมากตัวเจ็บมาก หมอแซ่ละมัน
ตาย ตามตาม
ระเบิดระเบิดระเบิด
มาเฮ้ย
หมด
เอาปืนระเบิดไป
เน็ต
โอ้โห
สวย
โดนห้าง ไอ้ยา
ระเบิดไปแล้วเข้าเลยเข้าเลยระเบิดสตันสตัน
ซ้าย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 
สตัน
ไอ้โอ้
ว้า
ตายปะ
เหี้ย มึงเลิกเล่นซะเอกไอ้ตูนเอ้ย
เออ
เฮ้ยมันยังยิงคนได้อยู่ตะกี้เนี้ย
แม่งนอนอยู่ผมไม่เห็นโดน
ฝั่งโน้น
อีกตัวนึงยิงอีกตัวนึงยิงผม
กัดเลย เลเซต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 ตะเกม
เดท
เหี้ยอะไรไม่ได้
กลางเปิดแล้วกลาง
มึงจะ reset
โอ้ยยังนอนคู่เลย
กลางเปิดแล้ว แกซื้อไม่ซื้อพวกสิทธิพิเศษมัน
เออมาอย่างที่บอกไป
มีมีมีใกล้ๆ เอ็ม เค ใกล้ๆ เห็นปะ
เฮ้ยเอาเอเลี่ยนเหรอเอากูตาย
ตาย
เฮ้ยเชี่ยบอท
มันตายมันตาย
สวยผมยิงเข้าหัวเด้งอ่ะหัวหัวขาวอ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
อืม เออมันอยู่ตรงเขากระโดดตัวหนึ่ง
ตรงไหนกันพี่
จุดจุดข้าม
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ข้ามตรงฝั่งตรงเขาอะตรงเขาอะ
อ่าอ่า
เขาจุดโดดอะเขาจุดโดดอะไอ้ตูน
ลงไปแล้วตัวหนึ่งหนึ่งนาที
โอเคโอเค
เขาจุดโดดอะ
เออเลย ระวังเพื่อนไปอยู่ซ้ายนะตะมาด
น่าเลยจะมา
ไม่สนแล้วนาทีละ ตายสมอส มีอีกตัวหนึ่ง
ไหนอ่ะ
อุ้ยเชี่ยบอท
ไม่หายไป
อันนี้นี่หน้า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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตามอส
ตายตายตาย
สวย
สวย
เห็นแค่นี้ละ
กูตายอ่ะ
หนึ่งนาทีสามสามสิบสองมันเข้าไปก่อนอะไอตรงนั้นนะ
มันกี่ตัวแล้วมันกี่ตัวแล้ว
อีกนาทีหนึ่งมันเข้าไป
มันกี่ตัวแล้ว
สามสาม
กูเมื่อกี้
มันกี่ตัวแล้ว
สาม
เก็บเน็ตพี่ดิ
สาม ไหนวะ
ซ้ายมืออะเออ
ไหนวะตะกิมตายไหนเนี่ย
เฮ้ยไหน
ไหนโอ้ไหนยิงผมตาย
ไปไหนหรอ
อืมไหน
เออได้ไหน
สวยสวย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันดักรอแน่เลย
ว่า ผมผมยิงขาวกูว่า
ใช่มันอยู่ตรงกลาง
ยิงขาวอ่ะขึ้นขาวรัวๆเลยอะอยู่
ตายไม่เห็น
ไหนอะ
ซ้ายบนมีปะ
ไม่เห็นอ่ะ ยังไม่เห็น
ไม่มี
เฮ้ยอยู่อยู่ข้างบนเลย
โอ้ยโอ้ยกลางกลาง
อยู่ข้างบนกลางเลย ตาย
ตาย
สวยแม่งจะยิงกูตายห่าแก
แต่ตุน <laughs>
กูนี่ซวยจริงๆเนี่ยรับแต่กระสุนนี่
ไม่ขยับด้วยเมื่อกี้
เอ้ยกูไปแบกของตะกิมกลับมาก่อน
ไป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 ของดีจ้าของดีจ้า
ตอนผมยิงได้นะ ไอไอไอตูนตายตลอดอ่ะของไอตูนเตเป้อ่ะ
สามห้า
เหี้ยแม่งมีได้มาแสนเดียว
เจอติดหน้าแล้วกัน
ใครปืนไกลยิงเลย
เจ็บ
เอ้าข้ามไหนวะเนี่ยสรุป
ข้ามฝั่งนู้นไงมันข้ามไปตัวนึง
ข้ามสะพาน ปั๊ม
เฮ้ยแม่งฝั่งไหนวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไป
เย
ตามตามศูนย์
็ดไปได้ล่ะ มันไม่ไหวมันไม่ไหวกับแก
ไม่เอาไปข้างไปข้างในดีกว่าตามอสเล่นข้างในดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดี
ไปเดไปเด
ไม่มีใครกดเลยอะนี่
ใช่ใช่เอ๊ะมันยิงกัน
นี่ไง
แม่งพูดปุ๊บกดปั๊บเลย
ไม่ไม่มันกดกลางมันน่าจะกดกลางนะ
พยาบาลมีนะเนี่ย หรือเปล่าเนี่ยบอดยิงใครเนี่ย
บอดไปยิงผมเมื่อกี้ไม่ยิงผม
เฮ้ยมีคนระวัง เต็นพยาบาลเต็นขาวเต็นฟ้าพูดผิด อยู่หลังเต็นฟ้าตะไนปะ
เต้นไหนวะ
ตาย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 ตัวฟ้าตาย
ตายสวย
สวย
ดีครับ
เก็บกระสุนก่อน
มันเปิดไหนวะสรุป
มันเปิดนี่มันเปิดข้างหน้า
อย่าบอด
เจ็บมากเจ็บมาก
ไอรอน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  มากระวังตัวชิดตัวชิดหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
มันอยู่หลังกล่องหมดเลย
ตาย
มีแก๊สเต็มเลยข้างในอ่ะ
ระเบิดลูกนึงระเบิดลูกนึงขอระเบิดลูกนึง
ตอนในใครข้างหลังวะ
ตอนในมัน
ไปเลยดูซ้ายให้ตะกิม ไป
อีกลูกหนึ่งได้ปะ
ลิงก์โยไม่ขึ้นนี่ไอ้นี่หรือเปล่าครับไออายุไม่ถึงสิบแปด
ได้ได้ได้ มาแล้ว ยังอยู่
เออ
หรือเปล่า
ยังอยู่ซ้ายมือ
น่าจะมาเนี่ย
ไฟลูกหนึ่ง
โอเค
ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
ไปเนี่ยไปเนี่ยไป
ล็อกแล้วล็อกแล้วซ้ายตะมอสอยู่ซ้ายตาย
ก็มัน
ระเบิดระเบิดระเบิด
เรดาร์มีนะเว้ยพี่ระวังนะ
โอเค
หมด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 
เคลียร์
เอาไง
โอ้ยเฮียเอ้ยฝั่งเขาเขาก็โดนฝั่งนู้น เชี่ย